ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คฤหาสน์สุดหรูทำเลดีใน Nong Hoi นะคะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติวารีเชียงใหม่ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะที่ดินนี่ก็จะมี 250 ตารางวาค่ะ ส่วนในตัวบ้านก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 650 ตารางเมตรค่ะ
บ้านสวยมีไว้ดูไม่ได้มีไว้ขายนะฮะ ถ้าอยากจะซื้อลองมาอยู่ดูก่อนนะครับ แล้วก็ขอคุยดูแต่ราคาคิดว่าคงจะหลายสิบล้านนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมกันกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ เราไปดูบ้านที่ ซ้ำไปซ้ำมามาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูบ้านสวยหลังใหญ่นะฮะ เขาเรียกว่าสไตล์อะไรเนี่ยเหมือนดิสนีย์เลยนะครับ เป็นหลังใหญ่ๆ มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ มีสระว่ายน้ำใหญ่ๆ พื้นที่ 250 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 650 ตารางเมตร เป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยนะครับ มีไว้ให้เช่านะครับคุณผู้ชมเดือนละ 139,000 บาทนะครับ ถ้าอยากจะสนใจซื้อจริงๆนะฮะไม่แน่เจ้าของอาจจะขายก็ได้ อันนี้ผมไม่การันตีนะฮะผมคิดเอาเองนะครับ ก็เป็นบ้านปล่อยเช่านะครับ อยู่แถวแถวใกล้ๆกับโรงเรียนวารีนะครับตำบล Nong Hoi อำเภออะไร Nong Hoi เนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นบ้านไซส์ใหญ่ทำไว้ค่อนข้างสวยนะครับ แปลกตาดี รู้สึกว่าจะมีหลังเดียวในเชียงใหม่มั้งฮะ เท่าที่ผมไปถ่ายบ้านมาเนี่ยเพิ่งเจอหลังนี้แหละครับ บันไดสวยเลยนะฮะ เป็นบันไดขึ้น2ทางนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านไหนอาจจะดูว่ามันผิดหลักฮวงจุ้ยนู่นนี่นั่นก็ ต้องขอผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าหลังนี้เราปล่อยเช่านะฮะ มี ปล่อยเช่าแล้วก็สามารถขอเฟอร์นิเจอร์เพิ่มได้นะครับจากที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะฮะก็คือด้านในนั้นก็จัดไว้ค่อนข้างครบแล้วนะครับครัวมีถึง2ครัวด้วยกันนะครับมีครัวนี้นะฮะสำหรับแขกเราเนาะเวลาเราใช้พื้นที่ห้องนี้สำหรับนั่งเล่นหรือสำหรับทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เหมาะสำหรับเราอยู่กันหลายๆท่านนะฮะหรือท่านที่อยากจะทำธุรกิจนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะเช่าปล่อยต่อได้ไหมคิดว่าคงไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมีไว้บริการสำหรับพื้นที่ที่สังสรรค์ต่างๆนะครับก็ใช้ได้เลยนะฮะแถมยังไม่พอนะครับยังมีห้อง karaoke ไว้เพิ่มเติมนะฮะก็คือ ร้องเพลงได้เสียงดังได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าทำผนังไว้ค่อนข้างหนาเลยนะครับกันเสียงนะฮะคุณผู้ชม ตัวบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านที่ค่อนข้างสงบนะครับด้านหลังนั้นติดสวนสาธารณะของโครงการนะครับมีพื้นที่ใหญ่ๆเลยนะฮะในจุดนี้นะครับด้านขวามือเรามีห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำด้วยนะครับผมจะไม่แวะเข้าชมแล้วนะจะตรงมาทางนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่เคาน์เตอร์ครัวนะครับครัวใหญ่ๆเคาน์เตอร์สูงๆเลยนะฮะครัวนี้ก็ใช้ทำอาหารได้สบายๆรวมถึงยังมีพื้นที่รับประทานอาหารให้คุณผู้ชมด้วยนะครับในจุดนี้นะฮะมันจะมีทั้งสองฟากนะฮะฟากนี้ก็คือจัดเป็นพื้นที่ครัวอีกฟากหนึ่งเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวฝ้านะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะประมาณ4 เมตรได้นะครับฝ้าสูงโปร่งโล่งสบายแล้วก็ตัวบ้านนั้นจัดทำเป็น กระจกค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราเข้ามาเนี่ยจะค่อนข้างประหยัดพลังงานนะฮะมันจะเป็นฝ้าสูงนะครับโปร่งโล่งเลยนะฮะแล้วก็แอร์นั้นก็ติดไว้ค่อนข้างครบแล้วนะครับครบเลยแหละฮะ แล้วก็ฟรีนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับแล้วก็ทำพวกสระว่ายน้ำเนี่ยจะดูแลให้ฟรีนะครับรวมถึงสวนตัดหญ้าทุกอย่างนะครับ ข้างล่างนะฮะ ก็จะมีห้องสปาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมจากโถงใหญ่ๆตรงนี้นะครับมีห้องสปาและมีห้องนอนชั้นล่างอีก1ห้องนะครับห้องสปาห้องนวดนะฮะห้องนวดนะฮะก็มีห้องน้ำในตัวนะครับติดแอร์ไว้ครบหมดเลยนะฮะ เหมาะสำหรับเช่าแล้วปล่อยเช่าต่อทำธุรกิจต่อได้นะครับ สนใจติดต่อนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะฮะนัดดูบ้านได้ทุกวันเลยนะครับอยู่ในเขต Nong Hoi นี่เองนะครับใกล้ๆเมือง อันนี้เป็น หลังใหญ่เรื่องทำธุรกิจเดี๋ยวผมลองถามทางเจ้าของก่อนนะฮะลืมไม่ได้ถามว่าเช่าทำธุรกิจได้ไหมนะฮะ ห้องนี้นะครับมีห้องน้ำแยกนะฮะห้องน้ำแยกพื้นที่อาบน้ำกับพื้นที่ เนี่ยนะฮะก็คือแยกส่วนไว้ค่อนข้างครบเลยนะครับเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยไปก็จะเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างตัวบ้านหลักแล้วก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ใหญ่ๆตรงนี้นะฮะเราสามารถจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์คือห้องออกกำลังกายก็ได้นะฮะเพราะว่าฝั่งนี้กับฝั่งนู้นที่ผมพาไปดูตรงครัวเมื่อกี้นะฮะก็คือฝ้าสูงเหมือนกันแล้วตรงนี้มันมีปล่องรับแสงประหยัดพลังงานนะครับในตอนกลางวันนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ห้องนี้จะเอาไปทำอะไรดีนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงชั้นบนกันต่อนะครับ จากข้างล่างนี้ก็พื้นที่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะเราอยู่กันแบบ สบายๆเลยนะครับ บันไดเดี๋ยวผมจะขึ้นทางด้านซ้ายนะครับตอนขาลงผมจะลงทางด้านขวา ผู้สูงอายุขอเน้นย้ำว่าอยู่ด้านล่างนะครับเวลาขึ้นบันไดอันนี้มันจะชันนิดหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นสไตล์ของบันไดเขาอะนะฮะผม เพิ่งเคยเห็นนะฮะเพิ่งเคยเห็นที่เชียงใหม่ก็คือมีไม่กี่หลังนะที่เราไปถ่ายแล้วก็ทำบันไดสไตล์นี้นะครับ ก็มีหลังนี้แหละฮะที่เห็นแต่ว่าหลังอื่นเนี่ยเขามีแต่เขาไม่ได้ขายนะครับคุณผู้ชม อ่ะตรงนี้นะครับข้างบนยังมีพื้นที่ครัวเล็กๆนะครับให้สำหรับเราอยู่ชั้นบนนะฮะเรามาดูตรงห้องนอนกันก่อนนะครับห้องนอนห้องนี้นะฮะเป็นห้องนอนใหญ่มีห้องทำงานอยู่ตรงด้านขวามือตรงนี้ด้วยนะฮะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็มีตามที่เห็นนะครับแล้วก็ขอเพิ่มได้นะฮะคุณผู้ชม สัญญานะครับสัญญาเป็น1ปีนะฮะ1ปี ห้องนอนใหญ่มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็มีนะฮะส่วนใหญ่ก็จะจัดไว้ครบเลยนะครับ แต่ละห้องก็จะมีห้องสำหรับ ห้องเสื้อผ้านะครับห้อง แยกไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ไปเราไปกันต่อนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ห้องทำงาน นี่เราเลยมาทางนี้นะฮะทางนี้ก็ ตรงจุดด้านขวามือเนี่ยครับเลยไปด้านขวามือก็สามารถออกไปตรงระเบียงใหญ่ได้นะฮะแต่ผมจะพาคุณผู้ชมดูตรงฝั่งนู้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จัดไว้ให้เราพักผ่อนเป็นพื้นที่ส่วนรวมด้านบนนะฮะก็มีครัวเล็กๆให้ด้วยนะครับก็เตรียมอาหารเบาๆประเภทพวกขนมปังต่างๆนะครับเป็นอาหารว่างก็อยู่ชั้นบนไม่ต้องลงชั้นล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีระเบียงด้านหน้านะครับซึ่งเราสามารถรับชมวิวตรงสระว่ายน้ำได้นะฮะหมู่บ้านนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะเงียบสงบเลยแล้วก็ด้านหน้าบ้านนั้นมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับอากาศก็เย็นสบายนะฮะ นี่นะครับมีตรงนี้มีโซฟาเล็กๆนะครับให้เราได้นั่งพักผ่อนตรงชั้นบนกันนะครับ อ้าวทีมงานเราโผล่ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะผมถ่ายบ้านนานจนเกินไปนะฮะทีมงานเราเข้าใจว่า ถ่ายเสร็จแล้วโอ้โผล่ขึ้นมาอ๋อนี่น้องชายผมเองนะครับบันไดสวยฮะคุณผู้ชมบันไดสวย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงฝั่งนู้นกันก่อนนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีอีก2ห้องนอนนะฮะมีอีก2ห้องนอน นี่ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมตรงระเบียงกันก่อนนะฮะระเบียงก็เป็นระเบียงใหญ่ๆเลยนะครับเราสามารถทำกิจกรรมตรงนี้ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับจัดเป็นโต๊ะ บาร์บีคิวบนดาดฟ้านะฮะโอ้น่าจะเจ๋งน่าดูนะครับ ในส่วนนี้ก็รับชมวิวสระว่ายน้ำผมดูแล้วเหมือนใน ดิสนีย์นะฮะเหมือนในดิสนีย์เลย ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับไม่เคยไปนะฮะ บ้านสวยครับบ้านสวยน่าอยู่เป็นบ้านใหม่นะฮะคุณผู้ชม ลองมาอยู่ก่อนนะ เผื่ออยู่แล้วถูกใจขอซื้อเจ้าของเขาเลยนะฮะ อันนี้มีอีกหนึ่งห้องนอนห้องนอนห้องนี้ผมจะไม่พาเข้าไปชมห้องน้ำนะฮะเพราะห้องน้ำมันจะอยู่ด้านในนู้นนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆไว้ครบเลยนะฮะ อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ไหนๆมาห้องนี้แล้วเดี๋ยววนไปดูห้องน้ำซะหน่อย นะฮะ นี่ห้องน้ำเป็นตัวยูเลยตรงมาเอียงทางซ้ายปรึ๊บนี่ นะครับมีอ่างล้างหน้าไว้เรียบร้อยนะครับมีพื้นที่อาบน้ำไว้ครบหมดเลยนะครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับลองมาชมมาดูก่อนได้นะครับหาบ้านเช่าที่เชียงใหม่นะฮะก็ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเปิดบ้านนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับโดยทีมงานกันตพัฒน์นะครับ เนี่ยลงไปบันไดข้างซ้าย ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ